สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทัพปูชาแนลนะครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับนะฮะวันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ที่สามใช่ไหมนะครับอ่าวันจันทร์ที่สามนะฮะก็เป็นเดือนใหม่แล้วเนาะนะครับ เอฟ ซี นะฮะวันนี้ก็อ่าก่อนที่จะเดินทางนะครับก็ขอสักคลิปสองคลิปเนาะขอสักคลิปหนึ่งนะฮะ เอฟ ซี นะครับก็จะพา เอฟ ซี นะครับไปชมบรรยากาศนะครับเนาะชมทุกวันทุกวันทุกวันนั่นแหละนะครับเนาะก็ที่สวนยางบ้างนะครับ ที่นาลุงพลบ้างนะ เอฟ ซี Let's go นะครับเนาะในห้องนะครับโอเคนะครับ ก็จะไปดูพาไปดูนะครับว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับนะเป็นอย่างไรบ้างนะนะ เอฟ ซี Let's go ไปกันครับดีเดย์ก็ยังไม่ตื่นมั้งนะครับเปล่านี่น้ำแอ่งน้ำแอ่งแล้วก็ดีเดย์ก็ขนต้นไม้ต้นอะไรนะครับ ไปแล้วเนาะนะครับ ไปเปิดที่สาขาสองนะฮะที่บึงโขงหลงนะครับ อ่า ก็จะพาไปแล้วกัน เพราะว่าฝนหยุดหยุดตกแล้วนะครับอืมอู้รองเท้าผมเหลือไหมนะครับ <laughs> เปียกแล้วนะฮะตอนนี้ก็เฝ้าเลยนะนะครับอ่าลงหมดแล้วเนาะก็มีตอนเช้านะครับ ก็ มีคนตัดหญ้านะฮะเดี๋ยวนะครับนี่นะครับตอนเช้าเนาะนะฮะมีคนตัดหญ้าตัดอะไรวันจันทร์เนาะก็เด็กนักเรียนนะครับ ก็ไปโรงเรียนนะ
เจ้าของโครงการคงเป็นคนรวย แค่นี้ผม
อ่ะ อ่า สวัสดีตอนเช้า
แช่งโอ้ ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับผมคุณทิม
อ่าผมก็จะ อ่า วันนี้ผมก็จะตอนนี้เนาะก่อนที่จะกลับอุดร
ครับ
ก็อยากจะถามมาเรื่องเกี่ยวกับบ้านน็อคดาวน์ว่าจะเป็นยังไงเอายังไงต่อนะครับผม
Tag team tag team สร้างต่อใช่ไหมป้าจุ๋ม
อืม
อ่า กับป้าจิง tag team สร้างต่อครับผมถูกต้อง
อ่ะ เราจะมาถาม
นะครับ ป้าจุ๋มกับป้าจิงนะครับผม ป้าจุ๋มกับพี่จิงเนาะนะครับผม
มา มา
เราเรา ครับเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อ อ๋อได้
นะครับผม ป้าจุ๋มกับป้าจิงนะพี่จิงนะครับพี่จิงเราจะร่วมนะครับผมร่วมแบบแบบว่าเราเราเราร่วม tag team นะครับผมก็คือเราสานต่อนะครับผมทั้งสองธุรกิจนะครับผม เอฟ ซี ประมาณนี้นะครับ ครับผม
อ่า ผมก็จะถามดีเดย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องบ้านนอกดาวน์นะครับ
ครับ
อ่ะ วันนี้เนาะก็จะขน ขนพวกต้นไม้ต้นอะไรไปใช่ไหมนะครับ
ครับ
แล้วบ้านนอกดาวน์ มีแนวทางจะเป็นอย่างไร อธิบายให้ เอฟ ซีฟังหน่อย
เอ่อคือบ้านน้องดาวใช่ไหมครับบ้านน้องดาวก็คือจะ ย้ายไปอยู่ที่บึงโขงหลงนะครับ
อ่า
ตรงจุดจุดนั้นจะเป็นอ่าโฮมสเตย์อยู่แล้ว
ครับผม
นะครับเป็นโฮมสเตย์อยู่แล้วนะครับผม
อ่าฮะ
ก็คือทางน้าทำธุรกิจร้านอาหาร
อ่าครับ
นะครับ ทำร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งอยู่แล้ว
อ่าครับ
นานหลายปีแล้วทำมาหลายปีแล้วนะครับผม
อืม
นั่นแหละ นะครับแล้วก็ทำ โฮมสเตย์อยู่แล้วครับผมที่ตรงนั้นก็มียังมีพื้นที่ที่เหลืออยู่นะครับสามารถที่จะลงบ้านได้นะครับ
ครับผม คือวัน
น่าจากไรก็ จากไรก็ อ่านะครับผมที่ตรงนั้นเก้าไร่
อืม ครับผม
นะครับผมเป็นพื้นที่ทั้งหมดเก้า เก้าไร่
มันติดอะไร ติด อ่า
ติดถนนใหญ่แล้วก็อ่าด้านหน้าจะเป็นท่าเรือที่จะข้ามไปเกาะแก้ว
เกาะแก้วเนาะอ่า
นะครับผมที่ไปไหว้ปู่ลือ
อ๋อ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับผมแมน
อ๋อ นะครับ
ด้านหน้าจะติดตรงนั้นเลย
แล้วก็วันที่ เอ่อ เคลื่อนย้ายวันไหน วันที่จะย้ายไปวันไหน
ก็คือพร้อมวันไหนย้ายวันนั้น
พร้อมวันไหน
ครับผมพร้อมวันไหนก็คือแบบว่าอ่าที่ที่เราจะเอาบ้านไปตั้งนะครับ
ตอนนี้ก็ยังทำสถานที่อยู่ หรือว่า เอ่อ
อ๋อห่างจากดอนโพหนึ่งกิโลใช่ไหม
อืม
นะครับแล้วก็อ่าตามถนนตรงนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภัตตาคาร
อืม
อ่า เอาเพื่อเพื่อจะกินเขาร้านอาหารโอ้
อืม
เออของของของเราก็มีนะครับผมร้านอาหาร
อ่า อะไรนะ ยังไงต่อนะเดีย
ฮะ
ยังไงต่อ
ยังไง
ก็คือมีร้านอาหารภายในตัวอยู่แล้วใช่ไหมภายในร้านน่ะ
ครับผม ใช่นะครับผมอ่าเราจะมีบริการอาหารนะครับ
มี
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับผม เอฟ ซี นะครับ
อืม
แบบว่าฝีมือระดับที่หนึ่งนะครับผมของบึงโขงหลงแล้วนะครับของทางเราอ่ะ
อ่ะอย่างเนี้ยสรุปก็คือมีที่พักแล้วก็มี
ครับผมมีที่พักมีอาหาร
อ่า
นะครับ ต่อไปก็คือของเราจะมีที่พักมีอาหารนะครับ
อืม
มีเครื่องดื่มนะครับ
อ่า
ครบวงจร
ภาย ครบวงจร
ครับผม แล้วก็ใครอยากอ่า
มี
ลงบ่อหาปลานะหาได้
อ๋อนะฮะ
แบบเป็นมันเป็นโฮมเอ่อคือของน้าทางน้าเป็นโฮมสเตย์ไง
ครับผม
นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปรีวิวให้ดูว่าสถานที่ตรงนั้นนะครับ
อืม
อ่าก็คือแบบว่าเป็นยังไงนะครับ
ดีเดย์ก็จะกลับวันนี้ใช่ไหม
ครับ
ไปบึงโขงหลงวันนี้
ครับ น่าจะไปวันนี้ เพราะว่าต้องไปรีวิวที่ด้วย
กี่โมง อ๋อกี่โมง
น่าจะขนของเสร็จแล้ว
เสร็จของเสร็จนะครับก็เป็นก็คือตอนนี้ก็คือที่นั่นก็จะปรับพื้นที่ก่อนนะเพื่อที่จะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้ก็คือเกิดปัญหาเนาะ เอาพื้นที่ตรงนั้นให้เรียบร้อยก่อนใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เอาบ้านล็อกดาวน์ทั้งทั้งหมดเลยเนี่ย สี่หลังเนี่ย
ครับผม
ร้านเนี่ย
แล้วถ้าวันที่ยกนะครับ วันที่ยกคือแบบว่า
อืม
ถ้ากำหนดยกวันวันที่กำหนดยกนกน็อกดาวน์นะครับผมดีเดย์ก็จะฝากทัพภู
อืม อ๋อเหรอฮะ
ให้ทัพภูเป็นคนดูแลตรงนี้
ครับผม
ตอนที่ยกบ้าน
อ่าฮะ
ครับผม ก็คือเผื่อกลับมาไม่ไม่ได้หรือไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่ได้ยินมาแว่วๆนะว่าพี่นูนาจะมาวันนี้ใช่ไหม
ครับผม
มาทำอะไรรู้ไหม
ใช่ครับ
เราแกก็จะมาขนของ
เหมือนกัน
เออ ขนของออก
อ่า
อ่าแล้วก็จะ เผื่อว่าเออ ถ้าได้ยินมาแว่วๆว่าให้ผมน่ะ เช่าต่ออย่างเงี้ยเออ ต่ออย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าต้องดูอีกทีว่ายังไงนะ
<coughs> ครับ
มีแต่ออกไปไหวนะ
เออ
อ่า
ก็เนาะ
อืม
นะครับ อย่างว่าแหละนะครับผม เอฟ ซี นะครับ ก็คือเราก็ต้องไปทำธุรกิจต่ออย่างส่วนบ้านนอกดาวของเรา เราก็ต้องไปทำต่อใช่ไหมนะครับ เพื่ออ่าเขาเขาเรียกอะไร อนาคตเนาะอนาคตดีๆ
อืมทุกคนนั่นแหละมองแนวทางที่จะเออทำให้ตัวเอง
ครับผม
การเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีอะไร
ครับ
อ่าคือต้องมีเงินนั่นแหละต้องนะฮะปัจจัยอ่ะ
เอ่อเอาง่ายๆคือต้องมีเงินเนาะมันก็คือปัจจัยแล้วนะครับผมทุกอย่างนะครับ
เออ ใช่
ถ้าไม่มีเงินมันก็อยู่ไม่ได้เลย
ถูกต้องขนาดผมก็จะ
นะครับผม
ต้องมาหาเงินต่อชีวิตเนี่ย
ถ้าพูไปเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพูจะไปหาเงินก่อน
ใช่
นะครับ ที่เรามาทำเราก็มาหาเงินเหมือนกัน
เออ
นะครับ ไม่มีเงินอยู่ไม่ได้จริงๆนะครับผม เอฟซี
อืม
นะครับ แล้วก็ธุรกิจมันก็ต้องต่อนะครับ
ใช่
เพราะว่าทางผู้ใหญ่เราก็เนาะนะครับ ทางผู้ใหญ่เราก็ยัง
อืม
ดูแลเราเหมือนเดิมนะครับผม เอฟ ซี
ดีนะทางผู้ใหญ่ของดีเดย์ดูแลแต่ทางผมเนี่ย
นะครับ นะครับเราก็ส่วนบ้านเอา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 แบบนี้เนาะนะครับผมคือธุรกิจทางที่นู่นมันไม่ที่นู่นมีทั้งอาหารเครื่องดื่มนู่นนี่นั่น
อืม อืม ครบวงจรคือว่าตอนกลางคืนก็จะเปิดเหมือนเดิม
ครบแล้ว นะครับเราก็เอาบ้านไปเพิ่ม
แต่ว่าจะมีเครื่องดื่มเครื่องอะไรใช่ไหม
เอ้ยเปิดกลางวัน
กลางวันอย่างเดียว
ครับ
อ๋อ กลางคืนไม่มี
ไม่มี
อ๋อ นึกว่าจะครบวงจรนึกว่าแสงสีเสียงครบพร้อมอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่แต่ถ้าแบบว่าอ่าอย่างบ้านนี้ก็สามารถที่จะแบบว่า
อ่า อ่า
ทำแล้วก็ส่งให้ได้เองนะ
ก็คือแบบว่าครบวงจรก็มีเครื่องดื่มเฉพาะกลางวัน ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงเนี่ย
เปิดตอนช่วงเช้า
ช่วงเช้า
อ่าถึงหกโมง
หกโมงก็จะเป็นอาหารพวก อ่า ทั่วไปพวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับผม
มันเป็นบ้านสวนก็ต้องแบบร้าน
อืมครับผมเดี๋ยวไปรีวิวให้ดู
อ่านะครับเอฟซี
นะครับผมให้ให้ เอฟ ซี รอไปดูที่
อืม
อ่าเข้าไปดูในคลิปดีกว่า
อืม ครับ
นะครับถ้าเราบรรยายไปหมด เอฟ ซี จะไม่อยากเข้าไปดูอีก
อ๋อ โอเคนะฮะ
นะครับอ่านะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนาะ เอฟ ซีเนาะ
โอเคนะฮะ เดี๋ยวก็จะถ่ายภาพบ้านน็อกดาวน์ให้
นะครับ
เอฟ ซี ได้ดูกันแล้วกันนะฮะ
ครับผม
ว่าตอนนี้มันก็ยังคงอยู่ ติดตั้งคงตั้งอยู่ไว้ที่นี่เนาะนะฮะ เดี๋ยวพอสักพักมันก็จะว่างเปล่านะฮะ
นะครับเดี๋ยวพื้นที่ที่ว่างเนี่ยนะครับผมถ้ายังไงก็อาจจะทำเป็นล็อกนะครับผมให้คนเช่า
อ่า ทำเป็นล็อก คนเช่าเนาะ
ครับผม
โดย
โดย
โดยใคร
อ่า
เจ้าของหรือยังไง
อ่าอาจจะเป็นเจ้าของที่หรือเปล่านะครับผมก็คือให้ให้เจ้าของโครงการกับเจ้าของที่น่าจะคุยกัน
อ๋อ อืม
หรือว่าอ่าอันนั้นไว้คุยคุยกันนอกรอบนะครับผม
อ๋อนะครับ อันนี้นะ อ่ะ นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ
ใครจะไปรู้
อืม
อ้อยเอาเธอคุยอะไรกันไว้บ้างอ่ะเธอไม่เคยบอก
อ่ะ แล้วบ้านพี่นุนานะครับ เอฟ ซี ก็จะ แกก็จะมาวันนี้นะครับ แล้วก็มาขนของนะครับ ไปที่สกลหรือเปล่า หรือก็อาจจะ
อ่ะนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็
ไปหางานทำ ไปหางานทำที่
นะครับผมที่มากดให้กำลัง
กรุงเทพหรืออะไรต่างๆของพี่นุนาเนาะนะครับ เอฟ ซี โอเค สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องทาบูชาแนล แล้วก็อย่าลืม พี ซี Skin พี ซี Coffee พี ซี Gogo สิบธรรมพันธ์ ปีตากูแกน เสื้อปักของผู้ปริกินนคราชฮะ
ของขาดผลนะครับผมเมื่อวาน
อ่า สั่งสินค้าในนามช่องทาบูชาแนลครับผม
เมื่อวานถามเที่ยวเลยนะพี่